ร้าน Fz shop บริการกด game pass และ Robux ราคาถูก มีให้เลือกซื้อมากมาย เช่น Universal Tower Defense The Force หรือจะเป็นแบบที่ฮิตๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Rogue Piece กันอีกแล้วนะครับทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมนะครับผมก็จะมานะครับผมสอน AFK นะครับทุกคนแบบว่าทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับทุกคนนะเออมาสอนฟาร์มกล่องนะครับฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์ม gem ด้วยนะครับก็คือเพชรนั่นเองนะครับคือผมเนี่ยจะบอกวิธีแบบว่ายืนนิ่งๆเลยนะครับผมแล้วแบบว่าให้ฟาร์มอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะทำยังไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะโอเคทุกคนถ้าใครกดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go วิธีนี้นะครับทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยอาจจะต้องเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้อง one shot ตายนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาของเสริมอะไรมากนะครับเออมีแค่ผลแสงนะครับทุกคนแล้วก็ฮาคิเกาะนะครับแล้วก็ฮาคิสังเกตก็พอแล้วนะครับเออมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มสอนกันเลยแต่เรามาบอกวิธีหาของแต่ละอย่างก่อนนะครับอย่างแรกวิธีการหาเจ้าผลแสงนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปที่ Logue Town นะฮะเออไปที่ Logue Town เลยเดี๋ยวเราหาก่อน Logue Town นี่นะครับผม warp ไปได้เลยนะและทุกคนเนี่ยนะครับผมมาตรงนี้นะครับเออใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับในการสุ่มผลนับสุ่มไม่หาให้เจอผลแสงนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูว่าผมจะเจอไหมนะฮะแต่ตอนที่ผมสุ่มเองนี่มันก็ไม่นานนะแป๊บเดียวผมก็ได้แล้วนะครับเพราะผลแสงเนาะเออดวงผมจะมาหรือเปล่ารอบนี้ดูซิปุ๊บก็ต้องเนี่ยเราก็ต้องไปเรื่อยๆนะผลแสงนี่เป็นผลสีทองนะฮะ ไปโอ้โหเหลือ สาม เอ็ม แล้วกูอันนี้อะไรโอ้ผลนี้อีกแล้วปึ๊บโอ้โห ทำไมทำไมมันถึงไม่ออกนะครับสีทองนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มดูดิจะมาไหม ถ้ามันไม่มานี่คือเกมกากนะมันไม่มานี่คือเกมกากนะครับโอเคสุ่มไป สุ่มไปอือหือโอ้โหอาหาขอบคุณมากไม่ออก ไม่ออกเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันเริ่มไม่ใช่แล้วโอเคช่างมันนะกูไม่สุ่มแล้วนะฮะแล้วก็คือทุกคนเนี่ยนะครับก็มาสุ่มให้ได้ผลแสงเนาะ ได้ผลแสงแล้วกินเข้าไปเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วต่อไปนะครับผมการหาฮาคิเกราะนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่เกาะหิมะนั่นเองนะครับเกาะมีชื่อว่านี้นะฮะนี่นะผมอันนี้นะครับ warp มาเลยนะครับทุกคนแล้วก็ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับมาตรงต้นไม้นี่ข้างบนตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผมมากดซื้อเลยนะครับผมราคา สองแสน นั่นเองแล้วก็อีกอันนึงฮะที่สังเกตเดี๋ยวอันนี้ก็อยู่เกาะข้างๆกันเลยนะครับนี่เป็นเกาะที่มันมีแบบเรืองแสงคริสตัลเลยนะนี่มาดูว่าเกาะมันชื่ออะไรนี่เกาะชื่อวิฟ Whispering นะครับ Jungle นะฮะแล้วให้ทุกคนเนี่ยนะครับผม ไปอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนะเดี๋ยวผมโดดเข้าไปก่อนเฮ้บนี่นี่อยู่ข้างๆเกาะนะตรงนี้นะฮะนี่ก็คือที่ขายฮาคิสังเกตนั่นเองอีก สองแสนนะก็รวมเป็น สี่แสนเนาะทุกคนก็ต้องฟาร์มเงินไว้นะครับแล้วก็ฟาร์มเงินซื้อผลแสงไว้ด้วยนะฮะแล้วก็แนะนำการอัพค่า stat นะครับผมให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ power ไปเลยแล้วที่เหลือก็ยัดเลือดไปนะครับเออผมยัดก่อนนะผมยัดเลือดไปก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้นะโอเคแล้วเกาะที่ใช้ฟาร์มนะครับก็จะเป็น เกาะนี้นะครับเป็นเกาะจูจูสึไคเซ็นนะครับผมโอเคเรา warp ไปเลยนะฮะ นี่นะครับผมอ่านี่นะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยกดรับ quest นะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตั้งค่าตรงนี้ก่อน setting นะฮะ แล้วให้ทุกคนนะครับผมมาตรงนี้ auto นะครับ repeat quest ให้ทุกคนเปิดเป็นเขียวนะครับผมเพราะมันจะเป็นการถ้ามันเรารับ quest แล้วใช่ไหม เขาเรียกว่ามันจะแบบ request ได้เองโดยที่เราไม่ต้องกดมานะครับเออไม่ต้องเดินมารับใหม่โอเคนี่ทุกคนมายืนตรงนี้นะครับเปิดฮาคิก่อนฮาคิสังเกตนะครับกด skill Z ปึ้มทีเดียวตายครับอันนี้คือแบบไม่ต้องติดคีไม่ต้องอะไรเลยทุกคนยังไง damage มันพอนะครับแล้ว เอ เอฟ เค อย่างนี้ไปทั้งคืนนะครับก็ได้ทั้งเลเวลนะครับผมทุกคนแล้วก็ได้ทั้งแบบกล่องนะมีโอกาส drop นะครับผม mythic มีโอกาส drop นะผมบอกไว้ก่อนนะครับมีนะฮะโอเคกดชัวร์นี่นะครับแล้วก็เปิดของได้อย่างนี้นะเออมีนะครับผมนี่นะครับเออแล้วก็ได้ gem ได้เงินนะครับผมเออแล้วก็ เอ เอฟ เค ไว้ทั้งคืนนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้เลยโอ้แล้วจะ เอ เอฟ เค ทั้งคืนยังไงทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาบอกวิธีการ เอ เอฟ เค แล้วกันนะโอเคไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปบอกวิธีกันเลยครับผมนี่นะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยโหลดแอป Mumu Player อันนี้มานั่นเองนะครับทุกคนพอโหลดเสร็จก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กดเข้าแอปไปได้เลยนะฮะนี่นะครับทุกคนก็เป็นหน้าของ Mumu นะฮะถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็กด new นะครับแล้วก็ create จอขึ้นมาเลยนะแต่ของผมเนี่ยก็โหลดไปเรียบร้อยแล้วโอเคเราก็เข้าไปที่อันแรกเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะโอเคแล้วรอสักครู่นะครับกำลังโหลดเข้าแอปเนาะวิธีนี้เนี่ยผมแนะนำค่อนข้างดีนะเออให้ทุกคนเนี่ยนะครับพอเข้ามาเสร็จให้ทุกคนเนี่ยนะครับเข้ามาที่ Play Store นะครับแล้วก็ไปโหลด Roblox นะครับผมโหลดติดตั้งอะไรเรียบร้อยก็เหมือน Play Store เลยนะครับเออไปโหลดโลบง Roblox อะไรได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็โหลดไปโอเคเราอัปเดตก่อนผมไม่ได้อัปเดตนะเออแทบไม่ได้เข้าแอปเลยนะครับผมเออถ้าไม่ได้ เอ เอฟ เค ก็คือผมเนี่ยไม่ได้เข้าแอปเลยอุ้ยเดี๋ยวนี้มันโหลดเป็นอย่างนี้หรอของ Android อุ้ยโคตรเท่นะครับโอเคกำลัง install เดี๋ยวรอ install สักครู่หนึ่งครับผม โอเคเสร็จแล้วกด play เข้าไปเลยนะฮะ แล้วเราก็เข้า map เราไปได้เลยนะโอเคนะครับเข้า map ไปเลยปึ๊บแล้วมาที่เซิร์ฟเวอร์กดเข้าไปนะฮะเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองนะทุกคนดูเราก็ต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับนี่จอยเข้าไปเลยแล้วเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี เกมนี้ฟรีนะครับผมเออฟรีเลยนะครับชิวๆไม่ต้องอะไรยากนะครับชิวๆเลยนะฮะโอเคเข้ามาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหค่อนข้าง ค่อนข้าง lag นิดนึงรอมันโหลดก่อนนะโอเคแล้วเราก็มาครับให้เราเนี่ย warp ไปที่เกาะจูจูสึนะครับผมปรืบ warp มานะครับผมแล้วเราก็เปิดฮาคิอะไรให้พร้อมเลยปืบนะครับแล้วก็ฮาคิสังเกตอย่างนี้นะครับผมโอเคแล้วเราก็รับ quest อะไรเราเตรียมไว้ในคอมแล้วนะครับปึ๊บมาให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมมายืนตรงนี้นะฮะอ่าแล้วเราก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ operation นะครับ recorder กดเข้ามาแล้วกดบวก create ปึ๊บอย่างนี้แล้วเราก็กด Z ปึ๊บเมื่อกี้น่าจะบั๊กเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเออกดแล้วมันไม่ตายโอเคเดี๋ยวเราเอาใหม่เดี๋ยวรอมันเกิดใหม่นะฮะเรายืนใช้ระยะห่างหน่อยประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ กดเพิ่มปึ๊บบวก create ปึ๊บกด Z ปึ้ม โอเคแล้วเรารอมันเกิดแล้วเราค่อยกดหยุดนะครับรอมันเกิด นะครับผมปึ๊บมันเกิดแล้วโอเคกดหยุดแล้ว save แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ปึ๊บนะครับแล้วปรับตรงนี้เป็น Infinity ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วเรากดเล่นเลยแล้วเราปล่อยเมาส์เลย อย่างนี้ครับปล่อยเมาส์ไปเลยครับนี่เห็นไหมแล้วมันก็จะ loop นะทุกคนคอยดูนะครับมันจะ loop ให้นะปึ๊บนี่นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับแค่นี้ก็ได้ของแบบชิวๆแล้วนะครับเออแต่ห้ามปิดคอมนะทุกคนถ้าปิดคอมนี่มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเออนี่ทุกคนก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค นี้ยาวๆได้เลยนะครับผมนี่ครับปึ๊บนี่อย่างนี้ได้เลยปล่อยไปเลยนะครับทุกคนหรือว่าถ้าใครมีแบบว่าดาบที่ดีกว่านี้ไป เอ เอฟ เค จุดหนึ่งก็ได้นะครับเออแต่อันนี้ผมก็แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้แบบรหัสไม่ได้เทพมากแต่อยาก เอ เอฟ เค ฟาร์มเอาเวลนะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะฟาร์มสักระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยได้ทั้งคืนเวลมันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะเออแล้วก็ได้เงินเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้กล่อง mythic มาเปิดอีกค่อนข้างดีเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม